ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ Winner WB สาม หก garage นะครับ ก็เช่นเคยครับ รับรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ แล้วก็เป็นความเคยชินของเต็นท์เรานะครับ ที่เราจะได้ เอฟ เค สวยๆ มาอีกแล้ว หนึ่ง คันนะครับ ก็คือด้านหลังผมเลยครับ คันนี้เป็น Civic FK นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ประวัติคร่าวๆเลยนะครับ เจ้าของมือเดียวเลยนะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ สีเดิมบางทั้งคันนะครับ มีเก็บสีเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าไม่มีการถอดไขประกอบใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ พูดง่ายๆว่าน็อตเดิมไม่มีการขยับนะครับ และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนครับ กับสีดำเดิมจากโรงงานแต่งมาพองามนะครับ โอเคครับ โอเคครับอ่ะมาดูกันต่อแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ห้องเครื่องก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกครับเป็นรถมือเดียวเนาะประวัติศูนย์ครบ แล้วก็เรามีการวัดค่าสีละสีเดิมบางทั้งคันนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับอ่ะพูดไปอาจจะไม่เชื่อนะครับน็อตเดิมฝาโปร่งจากโรงงานไม่มีขยับนะครับ สติกเกอร์เดิม สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ แก้มเราได้มีการดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการถอดไขประกอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไล่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ มาเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็น็อตเดิมฝั่งนี้อยู่ครบนะครับ เป็นตัว พันห้าร้อย turbo นะครับปี สิบเจ็ด สวยๆ แบบนี้เจ้าของมือเดียวนะครับ สีดำเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับ โลโก้แดงเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กันชนหน้ามาจากโรงงานแบบนี้ แต่เรามีการเปลี่ยนตรงทรงนี้เป็นของ อาร์ เอส นะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสีเหลืองนะครับ ตามสไตล์รถซิ่งครับ แล้วก็ไฟแก้มตรงนี้เป็นสีส้มเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ fit fitment ตรงเป๊ะนะครับ ยางเป็น Pilot Sport นะครับ จัดทรงมาให้สวยๆ แบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยไล่มาเรื่อยๆครับ สีเงาดำจากโรงงานดำสนิทจริงๆนะครับ สเกิร์ตข้างแบบ อาร์ เอส ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ด้านท้ายจัดทรงมาให้โดยสปอยเลอร์มาให้นะครับ สปอยเลอร์ตัวนี้กับช่องดักลมที่มีการติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับ ให้มันสอดคล้องกันนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ กันชน อาร์ เอส เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ท่อเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงทุทุ้มกำลังดีนะครับ ไม่ดังจนเกินไปนะครับอ่ะดูข้างหลังกันนิดนึงนะครับ ทั้งท้ายก็กว้างๆแบบนี้นะครับ ที่ปิดสัมภาระอยู่ครบนะครับน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีการขยับนะครับ โอเคนะครับสำหรับรถสวยๆแบบนี้ สีเดิมบางแบบนี้ข้างนอกสวยแล้วนะครับ ข้างในสวยกว่านะครับอ่ะดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยผมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าไม่ค่อยได้มีคนใช้นะครับ เพราะส่วนใหญ่สามีภรรยาใช้คู่กันนะครับ ข้างหลังจะไว้วางพวกกระเป๋าเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ รถคันรถคันนี้ปี สิบเจ็ด ประวัติครบนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ รับที่สำคัญไมล์น้อยมาก ๆ เลยนะครับสำหรับสาย เอฟ เค ก็น่าจะรู้นะครับ ไมล์ห้าหมื่นสี่พัน ในตลาดหาได้ไม่ง่ายเลยนะครับ สภาพภายใน clean clean สวย ๆ แบบนี้มีร่องรอยจากการใช้งานเล็กน้อยมาก ๆ นะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถสวย ๆ แบบนี้เราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทวนกันทวนกันอีกทีนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Civic ปี สิบเจ็ด ไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ ประวัติศูนย์ครบทุกระยะน็อตเดิมไม่มีการขยับทั้งคันนะครับ สีเดิมบางจากโรงงานนะครับ มีเก็บสีเก็บริ้วรอยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ด้านล่างครับ กับ Winner WB สามสิบหก garage นะครับ ผมบอกเลยนะครับ รถสวยๆ แบบนี้ เอฟ เค ของเราที่เราได้มานะครับ ขายไม่เกิน สอง สัปดาห์นะครับ ไปครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ Winner WB สามสิบหก garage นะครับ รถสวย รถดี รีบนะครับ บ๊ายบาย